ดร.ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องขอนแก่นทุกท่านครับ ยศชนันมารายงานตัวที่ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้ ได้ไดโนเสาร์ด้วยวันนี้ น่าจะออกหน้าหนึ่งว่าวันนี้ขอนแก่นแดงทั้งแผ่นดิน นอกจากกุนเชียงแล้วนาทีสุดท้ายมีข้าวโพดด้วยครับ มันจะห้อยนิดนึงนะครับพี่น้อง ไม่ต้องตกใจครับแต่มันไม่หล่น พี่น้องครับ เมื่อเช้านี้ ไปที่ร้อยเอ็ดรับผมเป็นลูกเป็นหลานเรียบร้อยแล้วไปที่ยโสธรเขารับเป็นลูกหลานไปแล้ว เมื่อกี้ไปกาฬสินธุ์เขารับแล้ว แต่ที่นี่ต้องขอเลยขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานขอนแก่นได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ พี่น้องครับ ผม คุยกับพี่เต้นมาพอสมควร ว่าความจริงแล้วเราอยู่ขอนแก่นมาสักระยะหนึ่งแล้ว อยู่มา2 เดือนแล้วเอาป้ายมาแปะไว้รอไว้ก่อน แต่วันนี้มาตัวเป็นๆพร้อมผู้สมัคร11 เขตของขอนแก่นครับ และวันนี้ประกาศศักดาว่า พรรคเพื่อไทยยินดีรับใช้พ่อแม่พี่น้องขอนแก่นครับ และคิดนโยบายต่างๆเพื่อยึดโยงกับประชาชนและนโยบายของเพื่อไทยเพื่อขอนแก่นครับ พี่น้องครับวันนี้ อยากจะบอกกับพี่น้องว่าเมื่อสักครู่นี้ได้มีโอกาสได้เดินพบปะพูดคุยกับทุกๆคน ของจังหวัดขอนแก่น ได้มีโอกาสเดินไปเดินมาพบปะกับทุกคน วันที่8 กุมภาพันธ์นี้จึงไม่ใช่แค่วันเลือกตั้งอย่างเดียว แต่เป็นวันแห่งความหวังของพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นทุกคน และผม ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ พร้อมแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนขอนแก่นเพื่อคนขอนแก่นครับพี่น้อง และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงความหวังความฝันของพี่น้องให้เป็นความจริง8 กุมภาเลือกเพื่อไทยทั้งแผ่นดิน พี่น้องครับวันนี้ผมอยากจะมาพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ ที่เรามองว่าขอนแก่น เป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่ทั้งโลกต้องมา พี่น้องครับวันนี้มีไม่กี่เมืองที่มีมหาวิทยาลัยชั้นนำมีไม่กี่เมืองที่มีเกษตรอัจฉริยะ มีไม่กี่เมืองที่สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ และมีไม่กี่เมือง ที่ทุกคนน่ารักแบบนี้ครับผมพี่น้องขอนแก่นครับ พี่น้องครับ และวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับพ่อแม่พี่น้องมีหลายสิ่งว่า แน่นอนครับพี่น้องวันนี้ขอนแก่นต้องเป็นเมืองอัจฉริยะต้องเป็นเมืองนวัตกรรม และเป็นหมุดหมายที่ฝากความฝันความหวังของลูกหลานของเราไว้ได้พี่น้องครับแน่นอนการเคลื่อนพีระมิดต้องเคลื่อนที่ฐาน ไม่เคยลืมพี่น้องรากหญ้าครับและนี่คือพรรคเพื่อไทยครับพี่น้อง อย่างแรกแน่นอนว่าทุกครั้งผมตั้งเป้าว่าวันนี้เราต้องมีความหวังประเทศไทยต้องเป็นประเทศที่มีรายได้สูงได้แต่ในขณะเดียวกันครับพี่น้องมีหลายคนยังเดือดร้อนอยู่ จากสถานการณ์โควิดหลายคนยังไม่ฟื้นขึ้นมา นโยบายแรกที่วันที่8 กุมภาพันธ์เมื่อเราเริ่มจัดตั้งรัฐบาลแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้องครับ เอาไม่เอาครับ พี่น้องครับผมขอเช็คเสียงนิดนึงในนี้มีพี่น้องเกษตรกรไหมครับ ยกมือให้ผมดูหน่อยครับ ก็เกือบหมดเลยนะครับเนี่ย พี่น้องครับด้านซ้ายเป็นในเมืองค้าขายไหมครับ SME ไหมครับอุตสาหกรรมไหมครับยกมือครับ โอเคครับพี่น้องเหมือนแบ่งซ้ายแบ่งขวากันอยู่นะตอนนี้ สักพักหนึ่งนะครับพี่น้องจะสามารถกลมเกลียวกันได้พี่น้องครับและสิ่งนี้เองเราอยากที่จะสื่อสารกับพี่น้องว่า สำหรับเกษตรกร แน่นอนครับวันนี้พออาหารขึ้นราคา ทุกคนรู้สึกว่าเดือดร้อนเพราะฉะนั้นอาหารขึ้นราคาไม่ได้ แต่แน่นอนครับต้นน้ำของเรื่องอาหารก็คือพี่น้องเกษตรกร เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราจึงมองว่าสิ่งที่จะมีประโยชน์กับพี่น้องมากที่สุดก็คือ การประกันกำไร 30% สินค้าเกษตรกรครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนอกจากข้าวเราก็ยังมีอ้อย และแน่นอนว่าถ้าผมห้อยอยู่ก็มีข้าวโพดด้วยพี่น้องครับ จะพยายามดูแลราคาสินค้าการเกษตรทั้งหมดให้ดีที่สุดครับพ่อแม่พี่น้อง ไม่เคยทอดทิ้งเกษตรกรแน่นอนครับ จะจัดการเรื่องที่ดินให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรน้ำต้องไม่ท่วมน้ำต้องไม่แล้งครับพี่น้อง มาด้านนี้บ้างครับ <laughs> พี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ทำเรื่องค้าขาย แน่นอนว่าครั้งนี้เราขออีกครั้งหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ให้สามารถที่จะฟื้นฟูได้ ให้ทุกคนสามารถลืมตาอ้าปากได้ แน่นอนว่าอย่างแรกพอเราปลดหนี้ หลายคนถ้าเกิดสมมติว่าวันนี้มีรายได้อยู่ 100 บาท 88 บาทเป็นหนี้เขาไม่สามารถซื้อของได้ วันนี้ถ้ามี 100 ซื้อของได้ 100 พี่น้องค้าขายก็สามารถค้าขายได้ แต่แน่นอนครับพี่น้อง 50 50 คนละครึ่ง ในบางครั้งแล้วพี่น้องก็ยังไม่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ ครั้งนี้ขอลองกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งครับ 70 รัฐบาล 30 พ่อแม่พี่น้องประชาชนเอาไม่เอา เอาไม่เอา พี่น้องครับเรากล้าพูดในเรื่องนี้ เพราะว่าสิ่งแรกที่เราจะเข้าไปก็คือการหาเงินเข้าประเทศ ขอนแก่นเป็นเมืองที่สวยงาม เป็นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เป็นเมืองนวัตกรรม และเป็นเมืองแห่งการลงทุนที่เราจะปักหมุดหมายให้ทั่วโลกต้องมาที่ขอนแก่นครับพี่น้องครับ พี่น้องครับสำหรับในเรื่องนี้เรื่องการลงทุนเรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมต่างๆ และแน่นอนครับวันนี้มีเศรษฐกิจนอกระบบอยู่พอสมควร เมื่อวานนี้เราได้มีการประกาศนโยบาย ไหนในนี้มีผู้สูงอายุไหมครับ โอ้โห กว่าครึ่งของขอนแก่นเป็นผู้สูงอายุครับ <laughs> พี่น้องครับแน่นอนครับ เราออกนโยบายมาเรื่องหนึ่งเมื่อวานเป็นข่าวไปทั่วประเทศไทย สร้างเศรษฐีเงินล้านทุกวันวันละ 9 คนครับพ่อแม่พี่น้อง และแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องในเรื่องนี้ สิ่งที่ผมต้องทำความเข้าใจกับทุกคน และขอใช้เวทีขอนแก่นเพื่อพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคน นี่คือครั้งแรกที่ประเทศไทยจะทำรัฐบาลดิจิทัลทั้งหมด เพื่อลดปัญหาคอร์รัปชันและเราสามารถช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องได้ทุกคนทีละคนและทีละคน พี่น้องครับวันนี้ประเทศไทยมีคนเพียง 60 ล้านคน ประเทศจีนมี 1,400 อินเดียมี 1,400 แล้วทำไมเราจะไม่ดูแลพ่อแม่พี่น้องทีละคนทีละคนทีละคนครับ รัฐบาลดิจิตอลคือคำตอบครับพ่อแม่พี่น้อง และเรื่องนี้คือการลดคอร์รัปชันทุกรูปแบบครับพี่น้องครับ เมื่อทุกคนเมื่อเกษตรกรลงทะเบียน เมื่อผู้สูงอายุลงทะเบียนชลบทุกคนที่มีบุญคุณต่อแผ่นดินลงทะเบียน แน่นอนครับ เราจะมีการจับรางวัลแยกเป็นของแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม คือคนที่รับใบเสร็จในการจับจ่ายใช้สอยครับพ่อแม่พี่น้อง ดึงเศรษฐกิจทุกอย่างเข้าระบบครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพอเงินเข้าระบบมา สิ่งแรกทุกคนบอกว่ารัฐบาลจะเอาเงินหรือเปล่าไม่ใช่ครับเราพร้อมประกาศเลยว่าเราจะลดอำนาจรัฐและคืนอำนาจให้กับท้องถิ่นคืนอำนาจให้กับประชาชนให้เขาดูแลเงินของเขาครับพ่อแม่พี่น้อง หลายครั้งในเรื่องถนนเรื่องน้ำประปาเรื่องไฟ การใช้หมวดบริหารราชการในเรื่องเกี่ยวกับงบทั่วไปแน่นอนครับเราจะพยายามส่งงบก้อนนี้ลงมาสู่ท้องถิ่นท้องถิ่นได้ดูแลตัวเองได้ พี่น้องครับนอกจากนี้เรายังมีการทำเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลทางการแพทย์ให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคน เรื่องเกี่ยวกับ30 บาทรักษาทุกโรคเป็นเรื่องหนึ่งที่แน่นอนครับวันนี้ไม่มีใครสามารถที่จะลบล้างเรื่องนี้ไปจากนโยบายของพรรคไทยรักไทยสานต่อมาถึงรัฐบาลรอบที่แล้ว30 บาทรักษาทุกที่ได้ใช้หรือยังครับพี่น้อง พี่น้องครับและแน่นอนว่าเราเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราทำ30 บาทรักษาทุกที่แล้วหมอเปลี่ยนคนแน่นอนว่าวันนี้พี่น้องเจ็บป่วยในแต่ละที่หมอควรจะมีข้อมูลชุดเดียวกันและในครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยรวมข้อมูลทางการแพทย์ทั้งหมด30 บาทรักษาทุกที่ครับพ่อแม่พี่น้องและ30 บาท AI จะมารวมกันครับ พี่น้องครับและแน่นอนในเรื่องนี้ก็คือการที่เรากระจายในเรื่องเกี่ยวกับ ความสมดุลของการแพทย์ความเท่าเทียมกันของการแพทย์พ่อแม่พี่น้องอยู่ไกลแค่ไหนก็สามารถใช้บริการทางการแพทย์ได้ และเรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องก็คือ ลูกหลานของเรา ต้องได้รับการศึกษาที่ดีและขอนแก่นจะมี สุดครับพ่อแม่พี่น้อง ผมจะดูแลลูกหลานของพ่อแม่พี่น้องเองครับไม่ต้องไปเรียนถึงข้างในไม่ต้องไปเรียนเมืองนอกขอนแก่นที่ที่ศึกษาได้ดีที่สุดครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับผมประทับใจและวันนี้มีความซาบซึ้งใจกับพ่อแม่พี่ คนไม่ว่าจะดึกแค่ไหนพ่อแม่พี่น้องก็ยังอยู่กับเรา วันนี้แน่นอนครับพี่น้องผมเข้าไปคนเดียวไม่ได้ ผมขอเป็นตัวแทน แนะนำผู้สมัครทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทั้งหมด3ท่านนะครับผม เขต1เบอร์7นนพัฒทีกันตะวะธีรณัฐครับสจเอครับ เขต2เบอร์1นะครับพี่โกเมธทีฆธนานนท์ครับพี่น้องครับ กันครับ เขต 3นะครับ ข้อมูล รับข้อมูลจากพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาเขต 3เบอร์ 3ประสาทแน่นอุดรครับพี่น้องสารวัตร พี่น้องครับใน เมื่อกี้ลืมพูดไปเรื่องหนึ่ง ขอพูดไม่พูดไม่ได้ครับพี่น้องรอบนี้มาขอนแก่น ยาเสพติดมีไหมครับตอนนี้ ผม อาจสักดาต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องขอนแก่นว่ายาเสพติดต้องหมดไปไม่หมดไม่เลิก ใครขายต้องจับให้หมด ใครผลิตจับให้หมด หนีออกไปนอกประเทศก็ปิดด่านไม่ให้กลับมาครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานของเราต้องปลอดภัยจากยาเสพติดและนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยจะทำให้คนขอนแก่นครับพี่น้อง วันที่ 8 กุมภาครับพี่น้องผมเข้าไปคนเดียวไม่ได้ต้องขอขอนแก่นทั้ง 11 เขตเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคได้ยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรีของคนขอนแก่นครับขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสียงตบมือจากจังหวัดขอนแก่นให้กำลังใจนายกคนใหม่ของประเทศไทยดังๆครับพี่น้อง
ขอเสียงเฮดังๆให้อาจารย์เชนยศชนันวงศ์สวัสดิ์ค่ะ
ภาพประวัติศาสตร์ครับพี่น้อง